ก้องซด พชร์มู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเจนฮะ
ก๊อฟแก๊ปค่ะ
บอกเลยฮะวันนี้ไปไม่ถูกเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่แก๊ปคุณพาผมมาไหนเนี่ย
ทำไม
เหมือนบ้านคนมันนี่คืออะไรร้านหรือไง
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านคน
ทำไมฮะ
วันนี้ค่ะเราพาทุกคนนะคะมาทานก๋วยเตี๋ยวหมูกัน ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะที่โด่งดังแล้วก็ขึ้นชื่อมากๆอ่า
ผมเคยได้ยินนะ บอกเลยร้านนี้เขาเปิดไว
เออ
ปิดไว
เพราะว่ามันอร่อยคนมาเยอะ
และที่สำคัญต้องไปทำบุญก่อนด้วยถึงได้กิน เพราะบางทีมันหมูหมดนะ
<laughs> หมูหมดมัวแต่ฝอยก็อยู่นั่นน่ะเดี๋ยวของก็หมดพอดี
ครับ ฮะ ใช่เรา
รีบเข้าไปเลยมา
ล็อกคิวหมูตุ๋นไว้แล้วนะฮะ
เออรีบเข้าไปกินหมูตุ๋นดีกว่า
คุณผู้ชมฮะไปฮะไปซดกันว่ามันเด็ดขนาดไหน
ไปเลยค่ะ อุ๊ยอร่อยเขาบอกว่าอร่อยมาก
ดีนะหมูตุ๋น
ไม่เคยกินเลย
ครับผมนะและตอนนี้ครับเราก็อยู่ครับกับพี่นึกแล้วนะฮะสวัสดีครับแต่ว่าก่อนอื่น
ค่ะ
ถามพี่นึกก่อน
ค่ะ
อา
วันนี้บุญเราหนาได้กินหมูตุ๋นไหมฮะ
ได้ได้กิน
ใช่
ได้กินเนาะได้
ค่ะ
เพราะคนเยอะมาก
กินเนาะ เนาะ
ค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
เปิด แปดโมงครึ่ง ถึง บ่ายสอง
คุณพี่เจิ้นเวลาเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นต่างๆเนี่ยสิ่งที่จะต้องแบบชิมก่อนเลยเนี่ยคือขนมถ้วยที่ร้านนี้ขายถ้วยเท่าไหร่คะขนมถ้วยเนี่ย
ฮะ ครับ
ขายเป็นกล่องค่ะ กล่องละห้าสิบบาท
เป็นกล่องอ๋อเป็น
แปดแปดอา
กล่องละห้าสิบ
แปด ชิ้น
อุ้ยเป็นแบบว่าไอ้นั้นเลยนะใบเตยเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ นี่ไงฮะคุณผู้ชมนะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะเป็น
ใช่ค่ะ
ก็คือใครใครเข้ามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนายเป็ดนี่สิ่งแรกเลยก็คือต้องลองชิมเลย
กล่อง
ใช่ค่ะ
ขนมถ้วยหรือว่าจะซื้อกลับบ้านก็ได้พี่เจิ้นอร่อยไหม
ใช่
ดีมาก
อืมกะทิดีมากครีมมี่มากเลิศ
อร่อยจริงใช่ไหม?
นะ
นี่แล้วก็มาเสร็จปุ๊บก่อนที่จะกินหมูตุ๋นพี่เจิ้นตรงหน้าคุณ
นี่คุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ๆ
ดีมาก
อ่ะให้พี่เจิ้นลองชิม
นี่นี่ปึ๊บ
เป็นไงบ้างคะนอกจากหมูเราต้องน้ำจิ้มด้วยนะอร่อยมะ
ดีมากเลยอ่ะ
จริงเหรอเป็นเซตเท่าไหร่คะเนี่ยพี่นึก
นะครับ
สิบ ไม้ แปดสิบ บาท
แต่ลองชิมสิต้องชิมอาจารย์ด้วยนะ
อุ้ยดีมากจริง
อืม
นี่ดีมากเลยอ่ะ
หมูดีมากน้ำจิ้มรสมากตอนนี้พี่เจิ้นเรามาเข้าที่ก๋วยเตี๋ยวบ้างร้านนี้นะคะขึ้นชื่อลือชาเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
ใช่ค่ะ
นะมาร้านนายเป็ดต้องบอกเลยคนเยอะเนี่ยข้างหลังนี่คนทั้งนั้นเลยตอนนี้ต้องมาแนะนำเมนูก่อนตรงหน้าพี่เจิ้นเลยค่ะตรงนี้อะไรครับพี่นึก
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่เส้นใหญ่หมูน้ำตก
แล้วก็หมี่แห้งค่ะ แล้วก็หมี่แห้ง
เส้นหมี่แห้งเส้นเล็กน้ำตก
อ่า แล้วก็อันนี้
เส้นใหญ่แห้ง
อืม
ความพิเศษของทางร้านรสชาติมันเป็นไงคะคนถึงได้เข้ามาเยอะแยะขนาดนี้
เพราะว่าทางร้านส่วนมากจะปรุงให้ลูกค้า
แค่ถามหน่อยสิความเป็นไปเป็นมาของร้านนิด่นึงครับว่าเปิดร้านได้ไงฮะ
อืม อืม ใช อืม
ก็ตอนแรกเริ่มเดิมทีทำสวนมะม่วง ทุบกิ่งชำใช่ๆใช่เพราะแฟนทำกิ่งมะม่วง
อ่ะคนละเรื่องเลยนะทำกิ่งมะม่วงเหรอ
ตอนมะม่วงขาย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย พอตอนหลังมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไร
ค่ะ
ดีแล้วผมบอกแล้วคุณผู้ชม
ไม่งั้นคนไม่ได้กินอะไรอร่อยๆแบบนี้หรอก
ดีที่มะม่วงไม่ดี เพราะหมูตุ๋นดีมากเมื่อกี้เข้าปากไปดีมากครับครับ
<laughs> จริงเหรอ จริงเหรอนี่ชาวบางขุนเทียนแล้วก็ที่อื่นเนี่ยเขาเลยแบบได้กินของอร่อยๆแล้ว
รู้แล้วทำไมหมดไว
บางขุนนนท์ค่ะ
คุณไปไกลจังเลย
<laughs> เล่นมุกบางขุนนนท์พี่นึกแล้วสูตรมาจากไหนอะทำไมมันถึงลงตัวแบบนี้
<laughs> ก็ตอนแรก ตอนแรกมันเป็น เป็นสูตรเนื้อ คือตอนแรกอะก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยว ก็ไปทานก๋วยเตี๋ยว อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้สูตรเนื้อมาเหมือนแบบครูพักลักจำมาแหละ
ครับ
อืม
พอตอนหลังเขาก็มาดัดแปลงเป็น
จำมาเอง
อ๋อ
หมู
แล้วได้ข่าวว่าที่ร้านนะหมูตุ๋นพิเศษมากเลยคือมันมันมันพิเศษกว่าที่อื่นยังไงอะครับ
คือเราจะตุ๋นจนนุ่ม
ครับ
อืม
แล้วก็มันก็จะมีหอมเครื่องเทศอะไรใส่
อ๋อ
อ๋อแล้ว
นุ่ม อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
ข่าวว่าชิ้นส่วนที่มาใช้คือติด
คั่ว คั่วตับ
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 อ๋อคั่วตับ
มันมันมันจะดีกว่ายังไงฮะ
เขาเรียกคั่วตับ ดีกว่าเพราะว่าส่วนเนี้ยจะไปใช้เนื้อที่สุด
จะอร่อยใช่ไหม
จริงเหรอ
อา
พี่เจ้าต้องชิม
มีน่า มีน่าดีมากเลยผมเนี่ยย้ำรอบสองแล้ว
เพราะตัวตัวหนึ่งอาจจะมีแค่ชิ้นเดียวนิดเดียว
แสดงว่าที่ จะมีแค่นิดเดียวก็คือตรงส่วนคั่วตับ
ใช่ ใช่
แล้วหมูก็หมูก็หมักมาด้วยมีหมูหมักด้วย
ใช่ หมูสด
แล้วก็ลูกชิ้นด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหชามเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็คืออย่างเงี้ย ถ้ามีหมูตุ๋นด้วย อย่างเงี้ย จะเป็น เจ็ดสิบแต่ถ้าถ้าอ่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวชิ้นสดก็
ก็คือหมูตุ๋นหมูชิ้น ลูกชิ้น
ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบถึงเจ็ดสิบไม่แพงเลยครับกับความอร่อยพี่เจิ้นอร่อยมากไหมอร่อยเลยใช่ไหมต้องปรุงเพิ่มไหมเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยเหรอ
พูดไปเลย ผมขอ
<laughs> เอาเปรียบชาย
enjoy บอกเลยนะคุณผู้ชมไม่แปลกเลยว่าทำไมแบบร้านคือแบบ
คนเยอะจริง
คนเยอะแล้วก็ที่กองข้างหลังคือแบบ Delivery
นี่นี่นี่มีนี่ด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็
คุณต้องใส่นะถ้ามาร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนอกจากเปิดมานานแล้วนะคะสูตรก็แบบนี้เลยนะที่เข้มข้นเนาะแล้วก็มีวันหยุดวันไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ หยุดทุกวันพุธ
วันทุกวันพุธ
แล้วก็ปีใหม่ สงกรานต์ กินเจ ถ้าหยุดแบบนอกเหนือนี้ ก็คือจะติดป้ายให้ลูกค้ารู้ก่อนล่วงหน้า
อ่า
อ๋อ
เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นเดือนเลยแล้วไม่มีเพจไหมคะ
มี Facebook Fanpage ไหมครับ
ก็มีเพจอยู่แต่ว่าไม่สะดวกรับเพจอะค่ะ
ครับผม อ๋อ
เพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะโทรเข้ามา
อ๋อ
ครับผม
มากกว่า
ยังไง
แสดงว่าไม่หวานไม่หวานจริงๆเนาะ
ครับยังไงก็สามารถติดต่อนะครับได้ที่ช่องทางการติดต่อด้าน
ค่ะ
จริง
ล่างได้เลยครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยครับนอกจากติดต่อแล้ว
เออ
พี่แก๊ป
ใช่อันนี้มันรวมมิตรเหรอคะ
ทำไม ทำไมพี่นึก
ลอดช่องสิงคโปร์
แล้วช่องสิงคโปร์เย่
ทำไมพี่นึกใจดีจังเลยให้ผมต้องสองถ้วย
ของฉันถ้วยหนึ่ง
อ๋อเหรอ
<chuckles>
คนชั่วคนชั่วอยู่ในร้านค่ะอุ้ยแล้วนี่ถ้วยเท่าไหร่คะเนี่ย
นะฮะ
อันนี้ถ้วยละ ยี่สิบ บาท อันนี้ทำเองเหมือนกัน
อุ้ยใครทำคะวันนี้ลูกชายคนไหนทำคะ
อ๋อ
อันนี้แม่ทำกับลูกชายคนโต
โอ้
อันอย่างนี้มีเอส
อืม
มาจากทางบ้านแล้ว
ว่า
ว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่นึก่ฮะ
ใช พี่นึกตรงกลาง
ซอยบางขุนนนท์ ยี่สิบเก้า ตรงข้ามกับธนาคารกรุงไทย
โอ
เข้าซ้อยมาจะมีโค้งบังคับ แล้วก็ตรงมาเลย ตรงนี้เป็นทางตันน่ะค่ะ
อร่อยมากเส้นเล็กน้ำตกไม่ต้องปรุงเลยอร่อยขนาดนี้กราบไหมครับพี่เจิ้น
อร่อยเนาะ อร่อยอันนี้ต้องกราบแน่นอนนะครับ
กราบครับ
ค่ะ
และไม่ได้กราบอย่างเดียวด้วยนะครับเพราะวันนี้ครับเรามีป้ายนะครับมงคลนะครับมอบให้กับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนายเป็ดนั่นเองครับ
ใช่ ค่ะ อ่า การันตีความอร่อยนะครับพี่นึกค่ะขอให้ขายดีขายดีนะครับคุณผู้ชมใครว่างก็เรียนเชิญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งรอบครับเบอร์โทรครับพี่นึกฮะ
เออ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เก้า หก แล้วก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า หก หก สองค่ะ
อืม
ครับผมนะ
เจ้าของก็พูดไปสิคนพิธีกรก็นอนกินอยู่
ก็พูดเลย พูดเลย
อืมถือว่าอร่อยมากเนอะถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านดูอยู่ถ้าเกิดอยากตามรอยพวกเราก็มาได้เลยนะคะตามช่องทางที่ขึ้นอยู่เลยวันนี้เราสองคนขอกินให้อิ่มหนำก่อนส่วนพี่นึกก็จะไปรับลูกค้าต่อ
เรา enjoy
ใช่ค่ะ
ยังไงขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ๊ยขอบคุณ
<laughs>
<laughs> อร่อยใช่ไหมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับคุณผู้ชมขอกินก่อนตอนนี้อร่อยจริงพี่นึก
ค่ะ
รสมากหมูตุ๋น
ก้องซด
พชร์มู